เพียงแค่นำกระจกมาติดกันแบบนี้ ปิดส่วนท้าย แล้วนำกระดาษสีที่ตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ใส่ลงไป เมื่อส่องดูก็เกิดภาพลวดลายสวยงามน่าอัศจรรย์ใจแบบนี้ และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณสมบัติของการสะท้อนของกระจกนั่นเอง เมื่อเรานำกระจกเงาราบสามบาน มาประกอบกันเป็นกระบอกฐานสามเหลี่ยม เมื่อนำเศษกระดาษสีใส่เข้าไปในกระบอก แล้วส่องดูจะเกิดการสะท้อนทำให้ดูมีกระดาษจำนวนมากมายหลากหลายสีในกล้องสลับลายนั่นเอง เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่ แล้วมารอดูกันว่าในช่วงหน้าสองคู่หูจะมาเปิดตำราทดลองอะไร รอติดตามชมนะครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
เมื่อน้องแอนนาเอาสติกเกอร์มาติดกระจกแต่งหน้าของคุณแม่แบบนี้ แต่จะแกะยังไงก็แกะไม่หมดเหลือแต่กาวและกระดาษบางๆติดไว้ ยิ่งแกะยากกว่าเดิม แต่สิ่งที่คุณแม่แก้ปัญหานี้ได้นั่นก็คือไดร์เป่าผมแบบนี้นี่เอง วิธีการก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่เป่าลมร้อนไปที่สติกเกอร์ ความร้อนจากไดร์เป่าผมจะทำให้กาวที่ติดสติกเกอร์ละลาย หลังจากนั้นก็ลอกออกดูครับหลุดออกมาแล้วอย่างง่ายดายส่วนอันที่ยังเหลือกาวและกระดาษบางๆก็ใช้วิธีเดียวกัน แล้วลองลอกอีกที ถ้ายังไม่หลุดก็ให้ใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลเช็ดลงไปอีกที เพียงแค่นี้ก็จะได้กระจกสะอาดสวยงามเหมือนเดิมแล้ว คู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์
รู้ไหมคะว่ากระจกบานแรกไม่ได้ทำด้วยแก้ว แต่เป็นโลหะขัดเงาด้วยทองเหลือง เงินและทอง และกระจกบานแรกทำขึ้นในศตวรรษที่ 16 ที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี แต่ปัจจุบันกระจกผลิตจากเม็ดทรายนำเข้าเตาหลอมด้วยอุณหภูมิสูงราว 1,590 องศาเซลเซียส และเมื่อแข็งตัวผ่านการเจียระไนก็จะได้กระจกแผ่นเรียบไว้ส่องแล้วล่ะค่ะ
ช่วงเปิดตำราทดลอง
ช่วยด้วย
อุ้ยพี่ยิ้มเป็นไรครับ
น้อง แพทริกช่วยพี่ด้วย
ฮะ ทำไมครับ
พี่ยืนกลับหัวเป็นข้างเท้าแล้ว
อะไรพี่ก็นั่งตรงๆอยู่อย่างนี้ไม่เห็นกลับอะไรเลยนี่ครับ
น่ากลัวมากน้องแพทริกพี่กระบวยนี้ต้องเป็นกระบวยผีสิงแน่ๆน้องแพทริกดูนี่ดูนี่
ยังไงอะ กลับหัวแล้วว่า
กลับหัวโอ้โห
คือยังไงดีพี่เด็ก อย่าเพิ่งพี่หยุดก่อน
อะไรครับ
อยากรู้จังเลยว่าทำไมมันถึงเกิดอย่างนี้ครับ
เอ้า แหมก็เนี่ยกระบวยนี่นะครับมันเหมือนกับกระจกเว้าไงครับเห็นไหมครับกระจกเว้าพอเรามองปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลับหัว อยากอ้วนไหมอยากอ้วนๆเตี้ยๆไหม
อยากอ้วนไหม
นี่ป้าบโอ้
อุ้ย อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
โหอะไรกันเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
แล้วเอ้ยน่ารักจังเลยนะ
มา หน้าบวมเลยเห็นไหมเด้อหน้าบวม รู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ทำไมอะคะ
เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันเหมือนกระจกนูนครับมันทำให้หน้าเราแบบบวมๆใหญ่ๆครับ
อ๋อ
ถูกต้องแล้วครับกระบวยซึ่งมีผิวนูนตรงกลางทำหน้าที่เหมือนกระจกนูนภาพที่เห็นจะขยายและหากพลิกด้านที่โค้งเข้าตรงกลางออกมาจะกลายเป็นกระจกเว้าภาพที่เห็นก็จะกลับหัวนั่นเอง
แต่พี่ว่าเนี่ยมันธรรมดาไปมันเล็กไป เดี๋ยวพี่ว่าไปหาที่ใหญ่กว่านี้ดีกว่า
อะไรอะคะ
สนใจใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้ แป๊บเดียว
การทดลองกระจกแผ่นสแตนเลส
นี่น้องแมจิกนี่ครับนี่เขาเรียกว่าแผ่นสแตนเลสครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวพี่ขออธิบายก่อนนะว่าสแตนเลสมันคืออะไรครับแผ่นสแตนเลสก็คือ เป็นแผ่นที่สามารถ ใช้ตกแต่งอาคารสำนักงานหรือว่าเสา เพราะว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยมันสามารถโค้งงอได้ง่ายครับ แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมพี่ถึงเอา เทปกาวกระดาษกาวมาปิดขอบตรงนี้
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าแผ่นสแตนเลสเนี่ยมันคมครับ
อ๋อ
พี่เลยเอามาลบคมตรงนี้จะได้ไม่ต้องบาดมือไง
ลบคงจะได้ไม่บาดมือใช่ไหม
ถูกต้อง อยากทดลองยัง อยากกลับหัวหรือยังอยากกลับหัวยืนเลยยืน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  ยืน ตรงไหมตรงไหม
ตรงแล้วครับโอเคเลย
ตรงไหมครับ 1 2 3กลับหัวนี่
กลับหัวแล้ว
อยากอ้วนไหมอยากอ้วนไหม
อยากอ้วนแล้วอยากอ้วนแล้ว
อยากอ้วนอยากอ้วนนี่อยากอ้วนแล้ว
อ้วนแล
โอ้โห
้ว
ไงเล่า แหมสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดมากๆกลับหัวได้อ้วนได้ด้วยแหม
กลับหัว
แม่เป็นไปได้ยังไงกันนะเพียงแค่งอแผ่นสแตนเลสไปมาภาพที่เกิดขึ้นมีทั้งกลับหัวและทำให้ตัวขยายใหญ่ขึ้นที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นสแตนเลสนั่นก็เป็นเหมือนหลักการของแสงที่สะท้อนจากกระจกนูนหรือกระจกเว้านั่นก็คือกระจกนูนมีคุณสมบัติทำให้ลำแสงขนานที่ตกกระทบสะท้อนกลับไปในลักษณะกระจายออกทำให้เราเห็นภาพขยายขึ้นส่วนกระจกเว้ามีคุณสมบัติทำให้ลำแสงขนานที่ตกกระทบจะสะท้อนไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งก่อนแล้วจึงกระจายออกภาพที่เห็นจึงเป็นภาพหัวกลับนั่นเอง
การที่คนเรามองเห็นวัตถุได้เป็นเพราะว่าการสะท้อนของแสงจากวัตถุผ่านเข้ามายังตาเรา เรานำความรู้เรื่องการสะท้อนของแสงไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การมองกระจกเงาราบเพื่อส่องดูตัวเอง เมื่อแสงมากระทบใบหน้าเรา แสงจากหน้าเราสะท้อนไปยังกระจก แสงจากกระจกจะสะท้อนเข้าสู่ตาเรา เราจึงเห็นภาพของตัวเองในกระจกได้ ภาพจากกระจกจะกลับซ้ายเป็นขวา นักแสดงและนักเต้นรำ ถ้าไม่มีกระจกเงา คงแต่งหน้าลำบากมาก การมองกระจกเงานูนตามซอยหรือตามสี่แยกต่างๆ รวมทั้งกระจกเงาด้านข้างรถยนต์ จะทำให้เรามองเห็นรถยนต์ด้านข้าง และรถยนต์ที่วิ่งตามมาด้านหลัง ซึ่งจะทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุในการสัญจรไปมาได้ครับ
พี่โยเย่ครับ
ครับ
แหมคุณสมบัติของการสะท้อนกระจกเงาอย่างนี้เนี่ย มันช่างทำการทดลองได้สนุกสนานมากมายเลยนะครับ
ถูกต้องครับน้องแพทริกครับแล้วมันก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะครับอย่างที่น้องแพทริกดูสารคดีมาครับที่ใช้การสะท้อนของกระจกเนี่ยเป็นสัญญาณ SOS ช่วยเหลือผู้คนได้เห็นไหมฮะ
อ๋องั้นเอางี้ไหมครับพี่โยเยกแพทเนี่ยจะทำสัญญาณอย่างนี้นะครับถือเป็นสัญญาณ SOS สำหรับแพทกับพี่โยเยกแค่2คนเป็นสัญญาณลับของเราได้ไหมครับว่าถ้าแพทขอความช่วยเหลือที่ไหนเนี่ยแพทก็จะทำอย่างนี้พี่โยเยกอย่างนี้เลย
โอ้ ได้เลยอ่ะได้เลยถ้าเกิดน้องแพทริกต้องการอะไรเนี่ยพี่โยกเยกแมนเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือน้องแพทริกแล้วก็มนุษย์โลกเสมอเลยนะฮะ
สุดยอดเลยครับพี่โยกเยกงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ
ได้ไปเลยเหรอ เฮ้ย
พี่โยกเยกครับพี่โยกเยกแมนครับ
โอ้ เอาเลยเหรอครับเนี่ยอ๋อน้องแพทริกมีอะไรให้พี่จะช่วยเหลือไหมครับ
พี่โยกเยกแมนครับคือว่าตอนนี้เนี่ยจักรยานแพทเนี่ยยางแบนครับผมแพทก็ตัวเล็กด้วยสูบยางไม่เข้าสักทีเลยครับสูบไปตั้งหลายรอบแล้วอ่ะพี่โยกเยกแมนช่วยไปหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหได้อยู่แล้วแค่ลมยางนะพี่เป่าปูดเดียวในกระโปรงอะยางแตกเลยนะ
จริงเหรอครับพี่โยกเยกครับนั้น
พลังเยอะนะ
สูบลมจากยางเสร็จนะคะแพทก็มีงานอื่นให้พี่โยกเยกแมนช่วยเยอะเลยครับ
โอ้โหอะไรครับ
นิดเดียวอะครับก็พวกกวาดบ้านถูบ้านทำที่นอนล้างจานดูดฝุ่นปัดฝุ่นเช็ดกระจกแล้วก็ อ๋อเก็บของภายในบ้านนะครับ พอจะได้ไหมครับพี่โยกเยกแมน
เออ เออเอิญพี่โยกเยกแมนเนี่ย
SOS
คิว <laughs> ช่วยเหลือโลกมนุษย์มันเยอะมากเลยนะฮะ ยังไงพี่ก็ขอยืมกระจกนะฮะสัญญาณ
ฮะ
SOS เนี่ยส่งสัญญาณไปให้น้องๆทางบ้าน ช่วยมาช่วยเหลือพี่ด้วยตอนนี้พี่งานเยอะมากเลยมาช่วยน้องแพทริกเท่าไหร่ พี่ไม่ไหวแล้วโอ้โหหมดแรงแล้วเกินวันนี้ ยังไงพี่ขอตัวก่อนนะขอตัวก่อนนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายน้องๆบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องๆแพทริก เอาสัญญาณมาคืนก่อน
พี่โยกเยกกลับมาก่อนสิครับ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ